กราบสวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะ เปลี่ยนสถานที่กันบ้างเดี๋ยวจะบอกว่าเซลล์ต้นทำคลิปอยู่ในโชว์รูมไม่ออกไปไหนเลยเหรอไม่ใช่นะผมออกนะฮะออกแต่ว่าเวลาออกแบบส่วนมากไปคนเดียวไงก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็สำหรับวันนี้นะผมต้องบอกว่าเป็นภารกิจเลย นะฮะไปส่งมอบความสุขให้ลูกค้าถึงบ้านกันเลยทีเดียวครับส่งมอบอะไรส่งมอบเงินหรือเปล่าผมก็ไม่มีเงินจะส่งมอบเหมือนกันไปส่งมอบรถครับแต่คันนี้เป็นรถของเซลล์อีกคนนึงเซลล์ตุ้ยนะครับผมก็เลยขับรถตามมาแล้วก็นี่ ออกกันมาตั้งแต่ประมาณสักหกโมงครึ่งเจ็ดโมงแล้วนะครับผมตอนแรกอ่ะผมสงสัยอย่างหนึ่งมันบอกผมว่ามันเป็นส่งบัวใหญ่แต่เนี้ยมันเลี้ยวมาทางอำเภอโนนสูงผมก็เลยว่าตกลงลูกค้าบ้านอยู่ไหนกันแน่หรือบอกผมผิดเออผมก็เลยอ่ะไม่เป็นไรก็ขับตามกันไปเพราะว่า ผมก็ขับตามไปติดๆนะก็สำหรับคันวันนี้นะที่เซลตุ้ยขับอยู่ตอนนี้บอกว่าเสียงท่อดังมากนะครับ โอ้โหลูกค้านะฮะให้ใส่ท่อซิ่งใส่แม็กแต่งนะฮะแล้วจัดทรงสวยงามมากคันนี้นะครับ อ่าแล้วก็ อ่าคันนี้นะเป็นรุ่นอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูด้านหน้านะ นี่ครับก็ขับตามกันมาติดๆเลยนะฮะขี้เกียจโทรหากันว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะก็เลยขับตามไปเลยนะฮะก็นี่ ขับอยู่ข้างหน้านะครับเห็นไหมเห็นทรงนี้ก็รู้แล้วเตี้ยๆนิดนึงติดเตี้ยๆนิดนึงนะ แต่งซิ่งจัดทรงมาอย่างดีเลยทีเดียวสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมขับเรียบๆไปให้ดูด้านข้างนะอันนี้วันนี้ผมก็มากับเจ้าตัว V-Cross นะฮะ V-Cross Gear Auto นะฮะเป็นเกรดตัว M นะ ถ้าท่านใดอยากทดลองขับมาทดลองขับได้นะเป็นรถทดลองขับนะครับเห็นไหม นี่ เดี๋ยวผมขับให้ดูข้าง อ๋อเปิดไฟเลี้ยวแล้ว น่าจะไปทางขามสแกแสงนี่เห็นไหม นี่ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวถึงบ้านลูกค้านะครับเดี๋ยวผมตัดไปภาพตรงนั้นเลยจะได้รีวิวรถให้คุณผู้ชมได้ดูว่าคันที่เราขับมาส่งวันนี้เป็นรุ่นอะไรนะแต่แน่นอนดูจากไฟเบรกแล้วก็เป็น แอล อี ดี ก็คงไม่ใช่ตัว N อย่างแน่นอนนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านลูกค้าเลยแล้วกันว่าใส่แม็กอะไรจัดทรงแบบไหนสวยแค่ไหน ไปครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้มาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอ้ดูทางมานะต้องบอกว่าที่เช็ดมาเช็ดมาทำไม เละหมดเลยนะฮะนี่ครับผมก็เป็นบ้านลูกค้านะฮะ มาถึงเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมนี่ สุดหล่อของเรานะฮะหนุมานคุกฝุ่น <laughs> นะครับผมก็คันนี้นะเดี๋ยวมาดูสเต็ปกันเลยแหมตอนแรกน่าจะถ่ายตอนสวยๆนะแต่ไม่เป็นไรให้มันดูเร็วๆว่าเรามาส่งจริงนะฮะ ก็คันนี้นะครับที่มาส่งณวันนี้เลยก็เป็น Highlander เอ้ยไม่ใช่ Highlander เป็น หนึ่งจุดเก้า Lda นะครับผมนะเป็นสี่ประตูนะครับผมก็คันนี้เห็นไหมที่มันเป็น Lda เพราะว่ามันได้พวกไฟหน้าโปรเจคเตอร์อะไรพวกนี้มาหมดแล้วไง นะฮะอันนี้ก็ถ้าราคาเงินสดนะสำหรับรุ่นนี้ก็อยู่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่ใส่แม็ก นะครับสำหรับคันนี้ก็ใส่แม็กนะครับจัดทรงนะครับแม็กตัวนี้ที่ใช้นะครับเป็นลาย อาร์ อี สามสิบ นะครับลาย อาร์ อี สามสิบ นะแล้วก็คันนี้โหลดหน้าสองหลังสาม นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูข้างๆ นะครับโหลดเป็นหน้าสองหลังสามนะครับข้างหน้านะครับคันนี้ที่เลือกใช้นะใช้เป็นยาง สองเจ็ดห้า สี่สิบขอบสิบแปด นี่ สองเจ็ดห้า สี่สิบขอบสิบแปดนะครับโหลดข้างหน้าเป็นแบบสตัดปรับเกลียว นะครับมีปอกใส่ปอกกันสั่นเรียบร้อยนะครับใส่น็อตใส่ฝาครอบปั๊มเรียบร้อยหมดนะครับแล้วก็ ล้อหลังด้านหลังนะครับ คันนี้เป็นโหลดสามนิ้วโหลดหลังสามนิ้วนะครับใส่แม็กสิบนิ้วครึ่ง นะครับตัวนี้เป็นแม็กสิบนิ้วครึ่งนะครึ่งข้างข้างหลังมันก็จะกว้างกว่าข้างหน้ามันก็จะดูยื่นกว่านิดหน่อยนะครับไม่ต่างกัน นะครับสำหรับคันนี้เนาะข้างหลังใส่เป็นกล่องโหลดนะกล่องโหลด นี่ นี่ครับเป็นกล่องโหลดนะแล้วก็เป็นท่อออกหน้าเพลา นะครับเสียงไม่ก็ดังปกตินะถ้าเหยียบแรงๆนี่บันไดเอ่อไม่ใช่กันชนท้ายถอดออกนะครับท่อเดิมก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ ก็จริงๆถามว่าทางขนาดนี้ลูกค้าไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้เส้นทางนี้เป็นชีวิตประจำวันเพราะว่าลูกค้าเอารถไปใช้ในเมือง นะครับก็เลยโหลดประมาณนี้ใส่ยางประมาณนี้ก็ขับขี่ได้ไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้าเกิดว่าถ้าใช้เส้นทางนี้ผมพาไปดูเส้นทางนะ นี่ ดูมันจะเป็นทางแบบเหมือนวิ่งตัดป่ามันป่าอ้อยมา นี่ เห็นไหมมันจะเป็นทางเนี้ย คือแนะนำให้ใช้เป็นยางสองห้าห้า ห้าสิบดีกว่า นะครับสองห้าห้าสิบ อันนี้วัวสายพันธุ์ใหม่หรือเปล่า นี่ <laughs> ทำไมวัวมันเตี้ยจังตัวนี้ นะครับนี่ ก็ได้ทรงสวยๆแบบนี้นะครับถ้าท่านใดนะอยากได้สเต็ปประมาณนี้ก็โหลดหน้าสองหลังสามใส่ยางประมาณนี้ก็ได้ได้ทรงประมาณนี้แต่ถ้าเกิดใช้ในเมืองมันไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าใช้ทางแบบนี้มันก็ลำบากนิดนึงนี่ผมก็ยังเอา V-Cross มาเลย อ่าซึ่ง ตอนแรกผมเข้าใจผิดนะ ว่ามาอำเภอบัวใหญ่ที่ไหนได้ครับพระทองคำ นะครับไม่ใช่บัวใหญ่พระทองคำ ฟังกันผิดสงสัยเข้าใจกันผิดนะครับแล้วก็คันนี้ใส่ฟิล์มนี่ ฟิล์มดำ นี่ภายในของเจ้าตัวไฮเลนเอ้ยตัว Lda นะก็แผงประตงประตูนะครับ เป็นลักษณะนี้ นะครับ มีวัสดุหุ้มหนังมาให้กระจกไฟฟงไฟฟ้าเรียบร้อยหมดนะครับ แล้วก็ถ้า สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ยยางรองเท้าจะเป็นแบบนี้ เนี่ยมันจะมีขอบยางแบบนี้ นะครับสำหรับตัวยางรองเท้านะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นะ มันจะมีให้เลือกเครื่องยนต์เดียวสำหรับรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลย นะ รถจะมี สาม สีให้เลือกนะครับ มีขาวบรอนซ์เงินดำ นะครับ หน้าจอรถนะ ตัวนี้เป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้ว ปุ่มปรับแอร์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ปุ่มหมุนความเย็นพัดลมตัวเลือกช่องทางที่แอร์ออก นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่ใส่มีจอมีกล้องมองถอยหลังต่อบลูทูธอะไรได้เสร็จสรรพ นะครับ ส่วนเบาะด้านหลัง ส่วนเบาะด้านหลังก็จะเป็นแบบคันนี้นะครับ เป็นเบาะผ้า นี่สวยไหม คือเบาะอะถึงเขาจะเป็นเบาะผ้าแต่เห็นไหมดูการทำลวดลายดิ เส้นสายอะแบบเขาตัดมาให้มันดูแบบมีมิติคมมาก สวยเลย นะ ผมว่าภายในสวยอะอะรุ่นเนี้ยผมว่าภายในสวย คือมันทำภายในตัดอะไรมาดี งานยงงานเย็บเดินได้ นะ แต่ผมไปดับเครื่องรถก่อน นี่นะครับแผงประตู นี่ก็ ตำแหน่งฝาถังน้ำมันเปิดกระโปรงก็อยู่ตรงนี้นะครับ ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะพวงวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยมีมาให้นะครับสำหรับรุ่นนี้ นะครับ เป็นไง รูปทรงแบบนี้ ก็ตอนนี้กำลังทำเอกสารกันอยู่ แต่ลูกค้าโอนเงินไปจ่ายหมดแล้วนะ นะครับ เพราะต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าจะเปลี่ยนแม็กแต่งอะไรแบบนี้ต้องชำระเงินก่อนนะครับ เพราะว่าอ่ามันเป็นนโยบายของทางบริษัทเนาะ และหลังจากนั้นเราก็สามารถเอาไปรถทำไปทำให้ลูกค้าได้ นะครับ นี่สวยไหม ไอ้ตัวเนี้ยมันผมว่ามันดีอย่างหนึ่งคือมันได้ครบนะ เพราะว่าตัวเนี้ยคือเราซื้อมาเนี่ยเราแบบ ไม่ต้องมายุ่งกับพวกระบบไฟมันเลย นะ เพราะว่ามันได้พวกโปรเจคเตอร์ได้กระจังหน้านะ ไฟหน้า เอ้ย ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกมีมาหมดแล้ว เพราะแต่ว่าค่างวดนะก็มันอาจจะสูงกว่าเจ้าตัว ตัว S สักนิดนึงนั่นแหละ เพราะว่าด้วยราคาที่สูงกว่า นะ แต่มันก็จบทีเดียว แต่สำหรับใครที่แบบจะเอาไปแต่งต่อแปลงตัวนู้นตัวนี้ก็ใช้ตัว S ดีกว่านะ จะได้ไม่ต้องแบบว่า อ่า จะเอาเงินส่วนต่างนี้ไปไปไปแต่งเอา เนาะ นี่ก็โอ้โห ทางบ้านลูกค้าก็ แบบ ผมว่านะ อากาศเย็นๆเนี่ยมันจะได้บรรยากาศดีมาก เพราะว่า ดูนะ มันเหมือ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 นอยู่แบบ เป็นเขาอะดู เห็นไหม เนี่ย สวยไหม นี่แบบใครกำลังแต่งงานมาถ่ายพรีเวดดิ้งนี่สวยเลยนะ นี่เป็นไง ก็ วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เสร็จภารกิจ เป็นที่เรียบร้อยนะ กับการเอารถมาส่งให้ ลูกค้าถึงบ้านนะครับ อันนี้เราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับ เราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเลยนะฮะก็คือมีบริการส่งฟรี นะครับ ส่งฟรีนะ ก็อันนี้ก็เป็นอำเภอใกล้เคียงก็จากที่วิ่งมาเมื่อกี้ก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ ไม่เกินร้อยโลนะครับ ไม่เกินร้อยโล แต่ว่า ด้วยเวลาที่เราขับมามันช้านิดนึง เพราะว่าทาง ไม่ค่อยดีนะฮะ ก็เลย ขับแบบ safe safe กันมาลุยไม่ลุยนะครับ ไม่ลุยแต่ว่าขากลับนี่แบบ สนั่นหวั่นไหวอะเพราะว่าเราเอาคันนี้มา <laughs> พี่เบิ้มของเรานะครับ ก็ คันนี้ที่เราขับมาก็เป็นรถทดลองขับนะครับ เราสามารถเป็นรถทดลองขับที่ศูนย์ได้นะครับ นะ ก็ ตัวนี้จะอยู่ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน นะครับ เป็น V-Cross นะครับ เกียร์ออโต้ ดูฮะ ตอนแรกล้างรถมาเงาเงาฝุ่น อย่าว่าแต่รถผมเลยดูรถลูกค้าก็รู้แล้ว นะ ก็เอาเป็นว่าถ้าท่านใดนะครับ สนใจอยากได้รถสักคันหนึ่ง นะไม่สะดวกที่จะมาซื้อเอง หรือว่าทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับ อยากจะ ให้เอารถไปส่งให้ที่บ้านพ่อแม่นะครับ ก็เรามีบริการส่งนะครับ ผมเรามีบริการส่งนะ สามารถที่จะมาพูดมาคุยกันสอบถามเงื่อนไขกันได้ อยากแต่งแบบไหนอะไรยังไงเนาะเราแต่งให้ได้หมด นะครับ ประมาณนี้ละกันก็เดี๋ยวดูลูกค้าพาลูกค้าถ่ายรูปก่อนเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันคลิปนี้เซลล์ต้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ช่องของเซลล์ต้นอีซูซุคนเดิมในช่องทาง YouTube แล้วก็ฝากกดไลค์เพจนะครับเซลล์ต้นอีซูซุโคราชด้วยละกันนะครับผมโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม